อันนี้คือกระบวนการสุดท้ายแล้วใช่ไหมพี่โอ๊คเอาละครับ ผมอยู่ที่ร้านพี่โอ๊ทางเข้าลานดนตรีในสวนอันนี้เท่าไหร่ครับ
30จ้า
30 บาท เรนโบว์ตรงปกไหมมาดู เหมือนเด๊ะๆสุดยอดร้านประจำผมขอบคุณครับเดี๋ยวให้ลูกน้องมาเคลียร์ตังค์ ชิมก่อนเป็นไง โอ้ โคตรมีความสุข ร้านน้ำบ้านพ่อ แต่ไม่ใช่ร้านของคุณพ่อนะร้านของพี่อุคุณพ่ออยู่ตรงนี้ <laughs> ร้านดนตรีในสวนของครูสุภาพนั่นเองเข้าไปร้องเพลงได้ไม่มีค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับ สุดยอด ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเราเปิดวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ท่านมาเที่ยวได้เลยวันธรรมดาเขาปิดนะแต่ท่านจะมาก็ได้นะแต่มันไม่มีเปิดสักร้าน <laughs> โอ้คุณแม่ ไม้เท่าไหร่เนี่ย
ไม้ละ10 บาทจ้ะ
แม่ครับขออนุญาตคุณแม่ขายได้กำไรแบบเนี้ย10 บาทเนี่ย
ได้ค่ะ
เทียบกับหน้าผม ขอบคุณครับ ไม้อย่างกับยักษ์ไม่ได้ว่าคุณแม่เห็นผมมาแล้วคุณแม่ทำไม้ใหญ่ๆไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะนี่ดู
10 บาทยังมีอยู่จริงเอาดิ เต็มเลยตามผมมาถ้ามาชิก ปิ้นเมลอน ที่ร้าน SK เจ้าของร้านไม่อยู่ไม่รู้ไปไหน ปิ้นเมลอนนี่ร้านหลักอยู่ตรงหัวมุมเลยนั่นเอง
เดี๋ยวเข้าไปนั่งนั่นก่อนเดี๋ยวจะถ่ายทำ
เอ้า
โอเค
ท่านผู้ใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนแถวนี้เรียกผู้ใหญ่ว่าอะไรครับผม
ผู้ใหญ่น้อย
ผู้ใหญ่เดี๋ยวผมขออนุญาตติดไมค์ให้ผู้ใหญ่ก่อนผู้ใหญ่ก็ไม่ยอมอยู่ร้านผมมองไม่เห็นผู้ใหญ่อยู่ไหน
ครับ
ขออนุญาตติดไมค์ครับผม นี่คือร้านไข่
อันนี้ร้านปริ้น
ปิ้นเมลอน
ปริ้นเมลอนของคุณอุบลศรีเมฆ
อ๋อ
ท่านเป็นรองกิ่งกาชาดอำเภอพระประแดงแล้วก็เป็น ท่านเป็นทนาย เขาเรียกว่า ผู้พิพากษาสมทบ
ร้านมีทั้งแบบข้างนอกแล้วก็มีแอร์ใช่ไหมครับ
เข้าไปห้องแอร์อยู่ด้านใน
เดี๋ยวคราวหน้าขออนุญาตท่านเข้าไปทำข้างในดีกว่าแต่วันนี้มาร้านผู้ใหญ่น้อยดีกว่าครับร้าน SK เรานั่นเอง
ครับผม
เชิญครับผม ร้านเราเนี่ยผู้ใหญ่ร้านเราหลักๆเนี่ยเราขายอะไรผู้ใหญ่
อันดับหนึ่งเลยก็คือข้าวไรซ์เบอร์รี่ปลอดสารอินทรีย์
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับ
นะครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่สีเขียวนะครับข้าวปลอดสารนะไรซ์เบอร์รี่นะครับทุกชนิดเลยเป็นออร์แกนิกหมดนะไรซ์เบอร์รี่นะฮะนี่ข้าวญี่ปุ่น
เดี๋ยว อ๋อ
นี่ข้าวลืมผัวฝังหยดนะครับแล้วก็จะมีจมูกข้าว
จมูกข้าวก็มีเนาะ
ประโยชน์10 ข้อ
มีอะไรบ้างครับ
นะฮะ ประโยชน์10 ข้อข้อที่1เลยเนี่ยนะครับทานแล้วเนี่ยจะ ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะฮะคนที่เป็นโรคหัวใจนะค ครับผมทานดีแล้วก็จะมีน้ำมันมะพร้าวสกัดร้อนสกัดเย็นนี่คือสกัดเย็น
อ๋อนี่นะ ขออนุญาตหยิบนะครับ
นะฮะ เอากี่กล่องครับ ได้ครับ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับผม
นี่ไม่ใช่หน้าม้านะนี่เขามาซื้อจริงๆนะ หาเจอง่ายร้านผู้ใหญ่น้อยอยู่หน้าปริ้นเมลอน Nature Life นี่ก็คือจากธรรมชาตินี่อันนี้เป็นยังไงครับผม
อันนี้ สกัดเย็นเนี่ยไว้สำหรับกินใส่กาแฟหมักผมนวดตัวทาผิว บ้วนปากรักษารากฟันเช็ดหน้านะครับแค่สกัดร้อน cooking oil สำหรับทำอาหารผัดทอดแกงเลียด้วยน้ำมันพืชเพราะของเรานี่ไม่มีไขมันทรานไขมันทรานคือสารก่อมะเร็งไม่มีเป็นศูนย์ไขมันทรานนะครับ
เราไม่มีแน่นอน โอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้ตากล้องดูเฮ้ยเขาทำแพ็กเกจสวยนะ
อันนี้ส่งต่างประเทศด้วย นะฮะ
อันนี้เป็นขวดพลาสติกคือตกมันไม่แตก
เดี๋ยวนะ ครับผม
โอเคมากแล้วดูในแพ็กเกจเขาทำสวยนะ มีข้อมูลอะไรบอกหมดเลยอ่ะ เฮ้ยสวยแพ็กเกจสวยมากครับ
ครับอันนี้ขนาด120 ml
อ๋อนี่120 ml นะ
ครับ
ต่อไปขอดูน้ำผึ้งหน่อยได้ไหมครับผม
อ๋อได้ครับอันนี้เป็นน้ำผึ้งเลี้ยง
ขออนุญาตนะครับผม
น้ำผึ้งของเราเนี่ยข้อที่หนึ่งเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนะ ของเราเนี่ยถ้าเป็นของแท้คือตั้งไว้ไม่ตกตะกอนถ้าตกตะกอนแสดงว่าเขาใส่แบบแซน้ำตาล
นี่
ของเราเป็นน้ำผึ้งเลี้ยง
ไม่มีเลยเดี๋ยว
นะครับไม่มีไม่ตกตะกอน
ผมให้ดูทุกขวดเลยนะขออนุญาตนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ไม่มีตกตะกอนเลย
ไม่มีครับ เป็นน้ำผึ้งเลี้ยง
CHANAVEE ขอจับผิด
ดอกเป็นดอกลำไย
ไม่มีเลย
นะครับ
ขอดอกลำไยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นฟาร์มเลี้ยงนะครับ
ไม่มีตกตะกอนเลยเนาะ
ไม่มีครับตั้งไว้ไม่ตกตะกอนนะครับ
ผู้ใหญ่เนาะ ขออนุญาตดูแพ็กเกจก่อนนะครับ 100% แน่นอน Pure Natural เนี่ยคือจากธรรมชาติบริสุทธิ์แน่นอน อันนี้ขนาดเท่าไหร่ครับ
อันนี้หนึ่งลิตรจะมีบอกตรงนี้นะครับ
อ๋อมีฮาลาลด้วย
ครับ
ชาวมุสลิมสามารถรับประทานได้เลยนี่มีฮาลาล รสมากโอ้แล้วแพ็กเกจไม่ต้องกลัวพลาสติกไม่แตก
ใช่ครับ
และที่สำคัญไม่ตกตะกอน
ไม่มีใส่แบบแซน้ำตาลนะครับผม
อุ้ยแต่ก่อนอื่นผู้ใหญ่ SK เราไม่ได้มีแค่ไรซ์เบอร์รี่หรือน้ำผึ้งหรือน้ำมันมะพร้าว
เราจะมีมะขาม
อะไรเนี่ย
เป็นมะขามสามรสกับมะม่วง
ที่น้ำเมื่อกี้เขาซื้อนะ
อันนี้ของเราก็คือมีมะขามเป็นมีสวนมะขามเป็นมะขามเปรี้ยวยักษ์ที่เราไปแช่อิ่มนะฮะสวนมะขามราชบุรีอำเภอปากท่อ
อ๋อ
นะครับอันนี้เป็น25 บาทนะครับผม
นี่คุณแม่ซื้อที่คุณแม่ซื้อไปก็คือมะม่วงกวนเฮ้ยคุณแม่ระวังครับคุณแม่
อุ้ยหกเลย
มาเดี๋ยวผมทิ้งให้คุณแม่เดี๋ยวผมทิ้งให้ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมทิ้งให้ คุณแม่ซื้อมะม่วงกวนไม่ใช่หน้าม้านะครับผมไม่มีปัญญาจ้างคุณแม่หรอกมีราคาบอกชัดเจนตามกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์
25 บาทนะครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
คุณแม่ขอบพระคุณครับคุณแม่ครับ
ครับ
และที่สำคัญอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ขอโทษมันเป็นมะม่วงสามรส
มะม่วงสามรส
นะครับ
แล้วอันนี้ที่เขียนว่าชิมเนี่ยคืออะไรครับ
อ๋อของเราเนี่ยเป็นมะม่วงกวนชิมฟรี อันนี้ขอโทษของเรานี่ไม่ใส่ สารกันบูดเป็นมะม่วง 100% อกล่อง
ผู้ใหญ่เหมือนจะรู้ว่าผมตะกะซึ่งผมก็ตะกะนั่นแหละขออนุญาตกินครับผม <laughs> อันนี้ของเราชุดเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กินก่อน
จะเปรี้ยวนำนะเพราะมะม่วงนี่เขาจะไม่ให้หวานนำ
ผู้ใหญ่ครับ ผมขอคอมเมนต์ตรงๆเลยได้ไหม
ครับผม
ขออีกชิ้นได้ป่ะ
ยินดีครับยินดี
ผู้ใหญ่ ผมใช้ว่าอร่อย มันเปรี้ยวนำแต่มันไม่ได้โดดความหวานไปเยอะ
ใช่ไม่ใส่น้ำตาล
มันพอดี
ไม่ใส่น้ำตาลน้ำตาลน้อย
ขออีกชิ้นด้วยไม่ไหวอร่อยอร่อย ตากล้อง เดี๋ยวหาผมกินอะไรก็อร่อย อร่อยเนอะ เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย ผู้ใหญ่บอกมึงจะกินให้หมดโอ้ย
ได้
ไม่
เดี๋ยว
เอาเลยครับผู้ใหญ่น้อยใจดี
อันนี้ให้ชิมไม่ให้ชิม
เฮ้ยทำไมอร่อยอย่างนี้ครับอ๋อเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับผม
ได้ เดี๋ยวเอากล่องใหญ่ไปเลยครับ อันนี้เดี๋ยวเขา
ขออนุญาตหน่อย
ครับ
ไปมาเราจะ present น้ำมันมะพร้าวน้ำผึ้งกับไรซ์เบอร์รี่ไปไปมา
ได้
เฮ้ย
มะขามกวนนะครับอันนี้ที่บ้านเลยก็คือที่ตำบลผม เขาปลูกมะม่วงญาติกันทำของเราแต่ของเราเนี่ยเป็นสวนมะขาม นะฮะ อันนี้ 100% คือก็ไม่ใส่สารกันบูดนะครับผม
ย้ำนะ ไม่ใส่สาร
สารกันบูดไม่มี
ผมจะบอกท่านสมาชิกนิดนึง ตอนแรกอ่ะผมมาติดต่อทางผู้ใหญ่น้อยแล้วบอกว่าจะมาทำไรซ์เบอร์รี่น้ำผึ้งแล้วก็น้ำมันมะพร้าวไปไปมามา เฮ้ยอันนี้คือมะม่วงกวนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อร่อย
จมูกข้าวครับ
25 บาท
ใช่ครับแน่นแน่น
ผมย้ำ 50ผมก็ซื้อถ้ารสนี้นะ มาชิมเอาหาเจอง่ายมากอยู่หน้าลานดนตรีในโซนของผู้สุภาพอยู่ด้านหน้าปรินซ์เมลอนนั่นเอง วิอันนี้อร่อยเลย
ครับผม
อร่อยมากอร่อยมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปเอามาเฮ้ยของดี
ทำเอง ทำเองทำเองของเราทำเอง นะครับผม
รสมาก ผู้ใหญ่น้อย
จะขออนุญาตโบผมออกไปด้วยนะ
ขอเดี๋ยวก่อนครับขอเดี๋ยววางก่อนแป๊บนึงครับผมขอบคุณมากครับผมผู้ใหญ่น้อยครับถ้าคนเขาสนใจผลิตภัณฑ์จากร้าน
ได้ ขอโทษนะ
SK เรามีเบอร์ติดต่อไหมครับผม
095 2เอาเบอร์ล่าง
5762536 แล้วก็
ไม่เอาเบอร์ล่างดีกว่านะครับ
เอาเบอร์ล่างดีกว่านะ
เบอร์ผมเบอร์ผู้ใหญ่น้อย 0952460005 นะครับ
0952460005 ขอสายผู้ใหญ่น้อยสนใจผลิตภัณฑ์เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่
ครับ
น้ำผึ้ง pure natural น้ำมันมะพร้าวและที่เด็ด
สกัดร้อนสกัดเย็น
นี่
จมูกข้าว
โคตรอร่อย ถ้าท่านไม่เชื่อท่านชิม
เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดร้อนทำอาหารเลือกพวกสุดท้ายแล้วนี่จมูกข้าวครับผม
มะม่วงกวนอร่อยมากผมกินมาทั่วแล้วเฮ้ยเจ้านี้ผมใช้คำว่าอร่อยของผมย้ำนะผู้ใหญ่ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะผมกินจ่ายตังค์นะ อร่อยจริง ขอบคุณมากๆครับผมผู้ใหญ่ที่วันนี้อนุญาตให้เรามาทำรายการ SK ที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเรานั่นเองนะครับผม
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นะครับนะแล้วก็ ขอบคุณนะครับสมาชิกทุกท่านวันนี้ทะลุแสนและที่มอบกำลังใจให้กันและขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์รายการเข้ามาทำให้ CHANAVEE ไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้จบอยู่ที่ร้าน SK ของผู้ใหญ่น้อยตลาดน้ำบางน้ำผึ้งด้านหน้าปรินซ์เมลอนนั่นเองครับคราวหน้า CHANAVEE พาไปไหนติดตามกันดีกว่าสวัสดีครับ ผมแดงครับ
เดี๋ยวเชิญทางนี้หน้าร้านหน่อยก็ได้ร้านปริ้น
อ๋อได้ครับ
นี่เป็นของร้านปริ้น
นี่ มานี่เลยมาปิ้นมาปิ้น ขอยืนข้างผู้ใหญ่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ครับท่าน
ผู้ใหญ่ มะม่วงอร่อยมาก
ครับ
คืออันนี้คือเราไม่ได้เตรียมจริงๆวันนี้ไม่ได้ตั้งใจ present
ครับผมเรามีตลอดทั้งปีแล้ว
เฮ้ย อร่อย
ครับ
อร่อยมากโอ้โห
เดี๋ยวขออนุญาตใส่ถุงนะ
ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ขออนุญาตได้
อร่อยอร่อยเลยมะม่วงกวน
แจ้งมานะคะ ว่าท่านใดสนใจกิจกรรมนี้นะคะอยู่เกณฑ์นะคะ70 ปีขึ้นไป ผู้หญิงหนึ่งคนลุกคู่นะคะ เข้ามาหาคุณครูได้เลยเดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้แล้วก็กรอกใบสมัครแล้วเดี๋ยวท่าน